ตอนที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของการอินทิเกรตนะครับ ความหมายของการอินทิเกรตก็คือว่าเป็นวิธีการคำนวณนะครับเพื่อหาอินทิกรัลหรือว่าพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับ สูตรนะครับที่สำคัญก็คือสูตรนี้ครับนะอินทิเกรตของ x กำลัง n นะครับจะมีค่าเท่ากับนะ x กำลัง n ลบโทษทีนะครับบวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วย c นะครับโดยที่ c เนี่ยเป็นค่าคงตัวหรือว่าคงที่ใดๆก็ได้นะครับโดยที่ n เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับหนึ่งนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ จงหานะครับหรือว่าจงอินทิเกรตนะครับของไอตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ x กำลังสองลบ สาม x ลบห้านะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีทำกันนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับ นะ ฟังก์ชัน f(x) ของเรานะครับก็คือ x กำลังสองนะครับลบ สาม x ลบห้า นะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือให้อินทิเกรตตัวนี้นะอินทิเกรตตัวนี้ นะอินทิเกรตฟังก์ชันนี้ ก็คือ x กำลังสองนะครับลบ สาม x ลบห้า นะ dx นะวิธีการก็คือเรากระจายเข้าไปได้เลยครับ เหมือนกับการที่เราหาอนุพันธ์นะครับกระจายไปแต่ละพจน์เลยนะครับพจน์นี้กระจายเข้าไปนะครับพจน์นี้กระจายเข้าไปนะครับพจน์นี้กระจายเข้าไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ x กำลังสองตัวแรกนะครับแล้วก็ dx นะครับ ลบด้วย นะครับ สาม x dx แล้วก็ลบด้วย ห้า dx ต่อไปนะครับก็เริ่มใช้สูตรได้เลยนะครับสูตรที่ผ่านมานะครับนะมันก็จะ สูตรตัวสูตรเองเนี่ยเนื่องจากว่าการการหาอนุพันธ์กับกับไปตัวของการอินทิเกรตเนี่ยมันเป็นสูตรที่ ก็เรียกว่าสลับกันนะครับ นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของ inverse ซึ่งกันและกันฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถนะครับเอามาประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับสูตรของมันก็คือว่านะครับนะ x กำลังสองนะครับสิ่งที่มันต้องการก็คือว่านะครับ x นะครับจากสองก็เป็นบวกหนึ่งนะครับเป็นกำลังสามนะแล้วตัวล่างก็เหมือนกันนะครับกำลังมาบวกด้วยหนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยสี่นี่คือตัวแรกนะครับนี่คือตัวแรกนะ ได้มาเป็นอย่างนี้ ลบตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับ นะเอาสามออกมาไว้ข้างหน้านะครับก็เป็นสามแล้วก็อินทิเกรตในตัวนี้ อินทิเกรตตัว x dx ฉะนั้นคำตอบออกมาก็จะเป็น x หนึ่งบวกหนึ่งนะ หารด้วยหนึ่งบวกหนึ่งนะครับตัวนี้ บวกด้วยสี่รอบหนึ่งนะตัวนี้ ตัวนี้ เอาละต่อไปตัวนี้บ้างตัวนี้นะ ก็คือลบถูกไหมครับลบห้า นะครับลบห้านะครับตัว ลบด้วยตัวอินทิเกรตของอินทิเกรตของห้านะครับคำตอบก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ข้างๆตัวนี้นะมันก็คือจริงๆแล้ว x กำลังศูนย์นะครับฉะนั้น x กำลังศูนย์เนี่ยความหมายก็คือเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเรามาอินทิเกรตเนี่ยมันก็คือศูนย์บวกหนึ่งนะครับหารด้วย ศูนย์บวกหนึ่งนะแล้วก็บวกด้วย c นะครับ นะฉะนั้นคำตอบมานะครับตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกก็เป็น x กำลังสาม หารด้วยสามนะครับ บวกด้วย c นะครับนี่คือตัวแรกนะ ต่อไปตัวที่สองครับลบด้วยสาม นะ x กำลังหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับหารด้วยสองนะ นะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่นะครับตัวนี้นะจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เอาสามออกมาข้างนอกเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ห้าลบด้วยห้านะครับ x นะครับตรงนี้หาร x นะ x กำลังศูนย์บวกหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งถูกไหมครับหารด้วยศูนย์บวกหนึ่งได้เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยสี่นะครับตรงนี้ นะ คือปกติแล้วเวลาเราคิดนะครับ c ตรงนี้เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับค่อยมารวมทีเดียวนะครับความหมายก็คือว่าไอ c จริงๆแล้วมันเป็น ซี หนึ่งนะครับ ซี สอง แล้วก็ ซี สาม นะครับไอ c พวกนี้จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็คือค่าคงที่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เอามาคิดนะตอนนี้นะครับผมรวมทีเดียวเลยนะครับ ตัว c ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับ นะครับฉะนั้นคำตอบออกมานะครับก็จะเป็นนะครับ x กำลังสามส่วนสามนะครับ ลบด้วย สาม x กำลังสองส่วนสองนะครับแล้วก็ลบ ด้วย ห้าเอ็กซ์ นะครับ นะแล้วก็สุดท้ายนี่แหละมาบวก c ทีหลังครับตอนนี้นะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดเรา diff นะเรา diff ตัวฟังก์ชันนี้นะฟังก์ชันที่เราอินทิเกรตแล้วนะครับถ้าเกิดเรา diff เสร็จแล้วนะครับคำตอบมาจะต้องได้มาเป็นอย่างนี้ นะถ้าเกิดเรา diff นะถ้าเกิดเรา diff มันนะ คำตอบออกมาต้องกลับมาที่เดิมนะครับจะเห็นว่ามันกลับไปกลับมาระหว่างระหว่างอนุพันธ์แล้วก็อินทิเกรตนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับก็คือตัวอย่างที่เราต้องแทนค่าขอบมันนะครับคือนอกจากหาตัวอินทิเกรตแล้วนะครับเราก็ต้องแทนค่าขอบด้วยนะครับนะขอบที่ว่าก็คือจากลบหนึ่งไปยังหนึ่งนั่นเองนะครับฟังก์ชันที่เราต้องการก็คือฟังก์ชันที่ต้องการจะหาอินทิเกรตก็คือ อ่าก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ อ่ะมาดูว่าจะทำยังไงนะครับฟังก์ชันที่เราต้องการจะหานะครับ ก็คือฟังก์ชัน นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะ เท่ากับ x กำลังสองส่วนสามลบ สองเอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับ นะถ้าเกิดเราหา อินทิเกรตเร็วๆถูกไหมครับก็คือหนึ่งส่วนสามยกมาข้างหน้าถูกไหมครับ x กำลังสองก็เป็น x กำลังสามนะหารด้วยสามถูกไหมครับ แล้วก็ลบด้วยสองนะตัวนี้ก็คือ x กำลังหนึ่งก็เป็น x กำลังสองหารด้วยสองนะครับ ลบด้วย x อ่านี่คือตัวนี้ถูกไหมครับ นะคำตอบออกมาก็จะเป็นหนึ่งส่วนเก้านะครับ อ่าผมก็จะเป็น x กำลังสามถูกไหมครับเป็น x กำลังสาม นะครับ ลบด้วย สองกับสองตัดกันนะก็เหลือ x กำลังสองนะครับ แล้วจากนั้นก็คือลบ x นะครับอ่านี่คือเราจะได้มาแล้วนะครับว่าอินทิอ่าอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาตัวนี้ ต่อไปนะครับเราต้องแทนค่านะครับ ก็คือจาก ลบหนึ่งไปยังหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ย x กำลังสามส่วนเก้านะครับเราก็ยกมานะจากที่เราหา อินทิเกรตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แทนค่าขอบนะครับแทนค่าขอบก็คือจาก ลบหนึ่งจนถึงหนึ่ง วิธีการแทนค่าขอบนะครับนะก็คือเอาขอบบนนะครับลบด้วยขอบล่างนะลบด้วยขอบล่าง ฉะนั้นเนี่ยขอบบนนะครับขอบบนก็คืออ่าหนึ่งแทนค่าไปก่อนนะครับ นะหนึ่งก็คือ หนึ่งกำลังสามนะครับ ส่วนเก้าลบด้วยหนึ่งกำลังสองลบด้วยหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือเป็นขอบบนนะ ลบด้วยขอบล่าง ขอบล่างก็คือแทนค่า x ด้วยลบหนึ่งครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งกำลังสามหารด้วยเก้านะ ลบด้วยลบหนึ่งกำลังสอง ลบด้วยลบหนึ่ง อ่ะแล้วก็หาคำตอบมาได้เลยครับตัวนี้หนึ่งส่วนเก้าถูกไหมครับลบด้วยหนึ่งอ่าลบด้วยหนึ่งถูกไหมครับตรงนี้นะ นะครับ ลบด้วย ลบหนึ่งกำลังสามเป็นลบหนึ่งนะลบหนึ่งส่วนเก้านะครับอ่าลบด้วยหนึ่งนะครับเพราะว่าลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งนะแล้วก็ลบกับลบชนกันนะเป็นบวกด้วยหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับลบหนึ่งกับบวกหนึ่งก็หายตัดหายกันไปถูกไหมครับเอาก็จะเป็นตรงนี้ก็เป็น ลบกับ ลบกับลบเป็นบวกนะ ก็เป็นคำตอบก็คือสองส่วนเก้าลบด้วยสอง นะครับสองส่วนเก้าลบด้วยสองคำตอบอ่าก็คือสอง ลบด้วยเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดนะหารด้วยเก้านะครับคำตอบก็คือ นะครับลบสิบหกส่วนเก้าครับนี่คือคำตอบนะครับ ต่อไปนะครับจะพูดถึงเรื่องของการอินทิเกรตนะครับโดยการเปลี่ยนตัวแปรซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราเจอฟังก์ชันที่มันซับซ้อนนะครับเราจะใช้แบบปกติแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับโดยจะมีขั้นตอนนะครับดังต่อไปนี้นะก็คือว่านะครับกำหนด v นะครับให้อยู่ในรูปของ x นะครับจากนั้นก็ diff นะ diff ไอตัว v นะครับเทียบกับ x นะครับแล้วก็แทนค่า dx ด้วย dv แล้วก็จากนั้นก็อินทิเกรตตัวแปร v และสุดท้ายก็คือก็แทนค่ากลับครับนะแทนค่ากลับ v ด้วย x นะครับสูตรที่เราต้องใช้ก็มีสูตรเดียวนะก็คือสูตรที่มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับนะ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คือให้หาอินทิกรัลนะครับหรือว่าอินทิเกรต สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งกำลังสี่นะครับจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับต้องมีการกำหนดนะครับหรือว่าแทนกำหนดไอตัวไอตัวกลุ่มก่อนนะครับก้อนนี้ก่อนนะครับก้อนทั้งก้อนนี้นะ ผมกำหนดนะครับผมบอกว่าตอนนี้นะให้ v นะครับ v นะครับเท่ากับ นะครับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับกำหนดไอตัว v ในรูปของ x นะขั้นตอนที่สอง นะจากนั้นก็ diff ครับ diff v เทียบกับ x ครับ จะมีค่าเท่ากับ diff v เทียบกับ x ก็จะเป็นค่าเท่ากับสองถูกไหมครับสองนะครับ นะจากนั้นนะครับข้อที่สาม นะอ่ะ d นะครับ dv นะครับก็คือความหมายคือว่าเอาคูณเข้าไปนะครับนะก็คือ สอง dx นะครับความหมายคือทำ dv นะครับในรูปของ dx ให้ได้ นะครับจากนั้นนะครับเราก็ นะเอามาแทนค่ากลับเข้ามาสมการนะครับก็สมการก็คือจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ นะสมการของเราเริ่มต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะกำลังสี่ dx ถูกไหมครับ จริงๆแล้วมันก็คือว่าถ้าเกิดเราแทน กลุ่มนี้เป็น v ถูกไหมครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็น v กำลังสี่ dx ถูกไหมครับ เอาละ นะจะเห็นว่านะครับ dx เนี่ยเราก็แทนค่าในรูปของ dv นะครับก็คือตัวนี้ นะตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ dv ส่วนสองถูกไหมครับเท่ากับ dx นะเราเอาตัวนี้นะครับย้ายออกมาถูกไหมครับมาหารเนาะ มาหารตัวนี้ นะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัวนี้นะครับแทนค่าไปเลยครับแทนค่าใน dx จะมีค่าเท่ากับ v กำลังสี่นะแล้วก็ dv ส่วนด้วย สอง เพราะ dx ตัวเนี้ยถูกไหมครับเราก็แทนค่ากลับมาเป็น dv หารด้วยสองถูกไหมครับนะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าเวลาเราอินทิเกรตนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวแปรเนี่ยนะครับเป็นตัวแปร v นะครับไอตัวข้างหลัง d ต้องเป็น dv ด้วยนะครับถ้าเป็นว่าคนละตัวแปรกันเนี่ยมันยังอินทิเกรตต่อไม่ได้นะครับฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นตัวแปรตัวเดียวกันก่อนนะครับเอาหนึ่งส่วนสองตัวนี้นะครับมันก็คือหนึ่งส่วนแยกออกมาข้างนอกข้างนอกนะครับก็จะเป็น v กำลังสี่ dv นะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับหนึ่งส่วนสองนะครับ v กำลังสี่ถูกไหมครับเหลือแค่ v กำลังสี่ถูกไหมครับ v กำลังสี่ก็คือ v กำลังห้าส่วนด้วยห้านั่นเองถูกไหมครับนะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือหนึ่งส่วนสิบ v กำลังห้าบวกสี่ นะครับจากนั้นสุดท้ายครับก็คือแทนค่ากลับครับข้อที่ห้าแทนค่ากลับเข้าไปก็คือคำตอบเป็นหนึ่งส่วนสิบนะจากที่เราเคยแทนค่า v เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะครับฉะนั้นแทนค่ากลับเข้าไปก็จะเป็น v ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง กำลังห้าครับบวกสี่นี่คือคำตอบครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการอินทิเกรตของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับจะคล้ายๆกับการหาอนุพันธ์นะครับก็คือสูตรอย่างที่เห็นนะครับนะเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างก็คือจงอินทิเกรตนะครับของฟังก์ชันนี้นะ ของฟังก์ชันนี้นะครับนะครับก็คือ ln x หารด้วย สอง เอ็กซ์ นะครับ มาดูว่าทำยังไงนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราต้องใช้กฎการเปลี่ยนตัวแปรเหมือนเดิมนะเรากำหนดเป็น v นะครับ V เท่ากับนะครับ ln x นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ diff v นะครับ diff v by dx นะครับ จะมีค่าเท่ากับอ่าก็คือเป็นนะ ln x ก็คือ หนึ่ง ส่วนนะหนึ่งส่วน x ถูกไหมครับหนึ่งส่วน x นะนะครับหนึ่งส่วน x นะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็เก็บเอาไว้ตัวนี้นะเก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ln x ถูกไหมครับ สอง x เนี่ยนะครับ dx จะมีค่าเท่ากับก็คือเมื่อเราแทนค่า v เป็น ln x ไปแล้วนะ ก็จะมีค่าเป็น v ถูกไหมครับ ตัวนี้เป็น ln x นะไอ้ตัวทีตรงนี้เป็น v นะถูกไหมครับ เป็น v นะ ก็เป็น สอง x dx ตัวนี้เป็นค่าคงที่แยกออกมาข้างนอกก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปปนกับข้างในนะครับ จะได้คำนวณง่ายนะ v หารด้วย x dx จะเห็นนิดหนึ่งนะครับว่าตรงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไอตัว หนึ่ง กับไอตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันสัมพันธ์กันอยู่นะ เห็นไหมครับ สัมพันธ์กันอยู่ จะเห็นว่านะครับจากหนึ่งนะเราทำต่อนิดนึงจัดรูปแค่นั้นเองนะเป็น d นะครับ v นะครับจะมีค่าเท่ากับ dx หารด้วย x ถูกไหมครับนะจะเห็นว่านี่แหละ dx หารด้วย x เนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับมันก็คือตัวเดียวกันถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถแทนในตัวนี้นะครับไปตัว dx หารด้วย x ในฝั่งขวามือนะครับ แทนด้วยตัว dv ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ v ถูกไหมครับตัวนี้มันก็คือ dv นั่นเองถูกไหมครับ dv นั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยคำตอบมันก็คือเท่ากับนะครับหนึ่งส่วนสองนะครับตัว v กำลังหนึ่งถูกไหมครับก็คือ v กำลังหนึ่งก็คือ dv กำลังหนึ่งเท่ากับ v กำลังสองส่วนด้วยสองนะครับถูกไหมครับตัวนี้นะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือหนึ่งส่วนสี่นะครับ v กำลังสองนะครับบวกสี่และตัว v ของเรานะครับเราแทนค่ากลับนะมันก็คือไอตัวไอตัว ln x นั่นเองฉะนั้นเนี่ยคำตอบสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ครับนะแล้วก็ ln นะ ln ด้วย x นะครับทั้งหมดนะครับยกกำลังสองนะครับบวกด้วยสี่นะฉะนั้นตัวนี้คือคำตอบนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการอินทิเกรตฟังก์ชัน exponential นะครับสูตรที่สำคัญนะครับก็คืออสูตรที่เป็นสูตรข้อที่นะครับอันที่ สอง ตัวนี้นะตัวนี้เราจะสนใจตัวตัว e นะครับตัว e นะครับที่เป็นฐานที่เป็นฐาน e นะครับตัวนี้นะครับล็อกฐาน e นะครับนะต่อไปนะครับมาดูตัวอย่างนะครับเราจะอินทิเกรตตัวนี้นะครับตัวนี้นะนะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ e แล้วก็ยกกำลัง x กำลังสองนะครับตัวนี้เรามาดูว่าจะทำยังไงนะครับนะอินทิเกรตตัวนี้ฉะนั้นเนี่ยเรากำหนดนะครับกำหนดตัว U ให้เป็นตัวนี้ หรือว่าตัว v นะครับ ตัว v นะให้เป็นตัวนี้นะฉะนั้นเนี่ยเรากำหนดว่า v นะครับเท่ากับ x กำลังสองนะครับ ก็คือตาม step นะครับ dv by dx นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ สอง เอ็กซ์ นะ สอง เอ็กซ์ ถูกไหมครับนะขวามือด้านนี้เราจะเห็นว่านะครับถ้าเกิดว่าเราแทนค่าไปแล้วนะหมายถึงว่าเราเปลี่ยนในตัวแปรไปแล้วนะครับ ก็ e อ่า สี่ เอ็กซ์ นะครับคูณด้วย e ยกกำลัง x กำลังสอง dx นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับสี่ยกมาข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็ x e กำลัง v ถูกไหมครับ แล้วก็ dx นะเพราะอย่างที่บอกนะก็คือเราแทนค่าไปแล้วตรงนี้เป็นเป็นในตัวตัว v ไปแล้วนะฉะนั้นอ่ะตัวนี้นะครับเรามาทำที่อ่ะมาดูที่ หนึ่ง จัดรูปหนึ่งนิดนึงนะจัดรูปหนึ่งนิดนึงนะครับ ก็คือจะเป็น dv เท่ากับ สอง เอ็กซ์ dx นะครับนะ สอง เอ็กซ์ dx อ่าเราจะสังเกตนิดนึงนะตอนนี้นะตอนนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับเราผมขอตบไปนิดนึงนะครับ ก็คือจากตรงนี้เหลือ สอง ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือผมเก็บเข้ามาข้างในนะครับสองคูณสองเป็นสี่นะฉะนั้นเนี่ยเอา สอง ไปข้างนอก สอง อีกตัวเนี่ยผมขอค้างไว้ข้างในนะครับ จะได้จัดรูปได้ง่ายนะ e นะครับ v dx ถูกไหมครับนั้นเราจะเห็นว่าสังเกตว่าตัวนี้ครับเนี่ยในตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันก็คือ dv นั่นเองถูกไหมครับ dv นะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้เป็นสองนะครับนะแล้วก็อินทิเกรตของตัวนี้แล้วก็ dv ถูกไหมครับ หลักการก็คือว่าถ้าเกิดว่าไอตัวนะอินทิเกรตนะครับตัวแปรเดียวกันนะครับเห็นว่า e ตัว v แล้วก็ dv เนี่ยสามารถอินทิเกรตได้เลย ฉะนั้นสองนะครับ ตัวนี้ ev นะครับ ev ก็คือไอตัวตัวเดิมมันเวลาอินทิเกรตนะครับผลออกมาก็คือเป็นตัวเดิมนั่นเองถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นอะไรครับนะได้ออกมาเป็นตัวตัว ev นั่นเองนะนะ ev บวก c นะครับนะคำตอบมันก็คือนะสองนะครับเราก็แทนค่าไปเลยครับ e v ก็คือไอตัว x กำลังสองนะครับถูกไหมครับ แล้วก็บวกด้วย c อ่าฉะนั้นคำตอบก็คือ สอง e x กำลังสองนะครับบวกด้วย สอง c เนี่ย สอง c ก็คือค่าคงที่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผมตอบว่าเป็น c ตัวเดียวแล้วกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคำตอบนะคำตอบที่ได้ก็คือเนี่ยแหละครับก็คือ สอง คูณด้วย e กำลัง x กำลังสองครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะครับ ซึ่งก็คือการหาอินทิกรัลระหว่างสมการ สอง สมการนั่นเองนะครับ จากไอตัวที่เราภาพที่เราเห็นนะครับ มันจะมี สอง กราฟนะครับนะก็คือว่ากราฟที่หนึ่งนะครับแทนค่าด้วย f นะครับกราฟที่ สอง ก็คือว่าเป็น g นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นการหาพื้นที่ระหว่างนะครับกราฟของ f แล้วก็กราฟของ g นะครับโดยที่จะมีสมการที่สำคัญนะครับ ก็คือสมการนี้นะ ก็คือเป็นการหาอินทิกรัลนะครับจาก A ไปยัง B นะครับของพื้นที่นะครับนะตัวเส้นกราฟข้างบนนะครับตัวนี้เป็นเส้นกราฟข้างบนนะครับส่วน จี เอ็กซ์ เป็นเส้นเส้นกราฟที่อยู่ข้างล่างนะครับ ต่อไปวิธีการหาขั้นตอนนะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับตั้งสมการให้ถูกต้องนะครับอย่าลืมนะครับที่สำคัญก็คือว่าตัวตัวแรกนะครับก็คือเป็นสมการที่อยู่ข้างบนนะตัวล่างนะครับตัวที่สองนะครับเป็นสมการที่อยู่ข้างล่างจากนั้นเนี่ยเราก็หาอินทิเกรตนะครับตามสมการที่ตั้งไว้แล้วก็จากนั้นก็แทนค่าขอบได้เลยครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับก็คือหาพื้นที่นะครับในภาพนะครับระหว่างกราฟสองกราฟนะครับว่าจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดยที่พื้นที่ตัวนี้นะครับมันก็ต้องหาพื้นที่จากขอบ นะครับลบหนึ่งจนถึงสองนะครับ มาดูว่านะครับจะหายังไงนะครับนะข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องตั้งสมการให้ถูกต้องก่อนนะครับข้อที่หนึ่งนะตั้งสมการสมการก็คือนะครับนะตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวข้างบน นะสมการข้างบนก็คือเก้าลบ x กำลังสองนะครับ ลบด้วยสมการข้างล่างสมการข้างล่างก็คือตัวนี้นะครับก็คือ x บวกสอง นะ แล้วก็ นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ dx นะครับ นะแล้วก็อินทิเกรตจากไหนถึงไหนนะตั้งสมการให้ถูกต้องก่อนนะก็คือลบหนึ่งจนถึงสองนะครับลบหนึ่งขอบล่างนะขอบบนคือสองนะครับ พอตั้งสมการเนี่ยต่อไปก็คือข้อที่สองคือการอินทิเกรตแล้วครับ เราอินทิเกรตเลยนะครับลบหนึ่งถึงสองนะข้างในตัวนี้นะครับเราก็ลบกันให้เรียบร้อยนะครับก็คือเก้าลบด้วย x กำลังสองนะครับลบ x ลบสองนะ จะมีค่าเท่ากับนะครับ นะจากลบหนึ่งจนถึงสองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ ลบ ลบ x กำลังสองนะครับลบ x นะครับแล้วก็บวกเจ็ดนะ dx ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ ลบด้วย x กำลังสามส่วนสามลบด้วย x กำลังสองส่วนสองแล้วก็บวกด้วย เจ็ดเอ็กซ์ จากนั้นแทนค่าขอบนะครับกับ จากลบหนึ่งจนถึงสองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแทนค่าสองไปก่อนนะครับก็จะเป็นลบสองกำลังสามเป็นแปดหารด้วยสามนะครับสองกำลังสองเป็นสี่หารด้วยหารด้วยสองนะครับบวกด้วยสองคูณเจ็ดก็เป็นสิบสี่นะครับมาลบด้วยเมื่อแทนค่าขอบด้วยลบหนึ่งครับ ก็จะเป็น ลบหนึ่งกำลังสามเป็นลบหนึ่งนะครับหารด้วยสามนะลบด้วยลบหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับบวกด้วยนะเจ็ด นะครับเจ็ดหารด้วยลบหนึ่งนะครับก็เป็นอ่าก็เป็นลบลบเจ็ดนะครับลบเจ็ดนะ ฉะนั้นเนี่ยคำตอบออกมาเนี่ยพวกเราลองไปแทนค่าดูนะครับคำตอบที่ได้นะครับก็คือสามสิบเอ็ดส่วนสองนะครับนี่คือเป็นพื้นที่นะครับที่อยู่ภายใต้กราฟอันนี้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับพวกเราต้องใช้สูตรในการหาอินทิเกรตได้นะครับแล้วก็จากนั้นก็หาพื้นที่ของกราฟระหว่างระหว่างสองกราฟได้นะครับ